ตอนนี้ดิฉันก็เสียใจมากเลย
เสียใจที่ว่า
ที่คุณเล่นมุกเนี้ยค่ะ
มันเบาเนอะ อ่ะไม่เป็นไร
งั้นพักไปคิดใหม่ก่อนนะ
งั้นเดี๋ยวพักแป๊บเดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว
แปดถึงสิบ เมษายนนี้เตรียมพบกับมหกรรมยางพาราที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของภาคใต้ชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติและนวัตกรรมเจ็ดเขตพร้อมอัปเดตความรู้ทุกมิติกับกูรูยางพาราแบบเต็มอิ่มตลอดสามวันอาทิกิจกรรมเวิร์กช็อปสร้างอาชีพการประกวดธิดาสวนยางสองห้าหกสี่และการแข่งขันกรีดยางพาราชิงแชมป์ระดับประเทศเตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาเจอกันในงานมหกรรมยางพาราสองห้าหกสี่
ซุปเปอร์กาแฟเปลี่ยนแก้วเปลี่ยนโลโก้ใหญ่
ซองน้ำเงินเปลี่ยน
ซองเขียวเปลี่ยน
อร่อยหอมเข้มเต็มรสกาแฟเหมือนเดิมซุปเปอร์กาแฟโฉมใหม่ซองนี้เท่านั้น
Match ค่ะ Match ค่ะ คู่นี้ก็ match ค่ะ
ที่บูธอยาก mix คู่ไหนก็ match กับโปร Mix and Match ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลือกคลาได้ถึงสามสิบเมษายนนี้
รีบมา mix
Match
Mix
Match
กันนะคะที่บูธเท่านั้น
เธอเธอ
อ๋อ ไม่กินปาก
สุขภาพช่องปากมีปัญหา ลองนี่คอลเกตเกลือสมุนไพรผสานพลังอย่างแม่นยำเพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่ดี สดชื่นสบายปาก สูตรใหม่ต้องลอง
คาร์เนชั่นรีวอร์ดให้แลกให้ลุ้น
แถมคำขอบคุณจากที่หนึ่งความอร่อย
ยิ่งซื้อยิ่งได้แลกยิ่งซื้อ ยิ่งได้ลุ้นแค่ส่งรหัสมาที่ ไลน์ แอท คาร์เนชั่นไทยแลนด์สะสมคะแนนได้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ของรางวัลรวมมูลค่ากว่า เจ็ด ล้านบาทรีบซื้อส่งเลย
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินแก้ท้องอืดแก้ปวดท้องแก้ท้องเสียยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
บำรุงร่างกายบำรุงโลหิตบำรุงประสาทเฮโมวิตยาบำรุงร่างกายเม็ดสีแดงอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สู้สู้ซ่ามิรินดาสู้สู้ซีซีอย่างนี้สิมิรินดาพวกเราสู้ซ่าปล่อยออกมาเต็มที่ถ้ามันสักทีมันต้องมีมิรินดาอร่อยซ่าไม่มีหมด
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ต้องใช้ควายเหล็กถังส้ม
อยากได้ฟรีรถไถ
ใช้ควายเหล็กถังส้ม
อยากได้ทองมือถือ
ซื้อควายเหล็กถังส้ม
Power Track แจกแหลกรวมกว่าสามล้านบาทเมื่อซื้อสินค้าที่ร่วมรายการถึงสามสิบมิถุนายนนี้
ONE Championship Weekly เดือดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์วันนี้มันไปกับสมรภูมิดาวรุ่งระหว่าง พันพยัคฆ์ใส่เต็มร้อยกับคุโด ปะทุความมันสี่ทุ่มสี่สิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
ช่วยด้วยลูก
พี่สิงห์เพชรป้า
และก็ป๊อปมิลกี้สองความอร่อยจากมิลกี้วานิลาและช็อกโกแลตมีดีจากนม
แคลเซียมสูง
ใหม่ Paddle Pop นิวกี้มาเล่นกันเถอะ
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ช่วยให้ปากสะอาด
ดีต่อเหงือกและฟัน
ช่วยลดคราบฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
พวกเราแนะนำเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ต้องการตัวช่วยผิวสวยในข้ามคืนใช่ไหม ลองใหม่วาสลีนกลูต้าไฮยาสูตรกลางคืน พร้อมความเข้มข้นเสมือนมาร์คสิบแผ่น ผิวดูกระจ่างใส ให้คุณตื่นเช้าพร้อมผิวดูชุ่มชื่นฉ่ำเด้ง ใหม่วาสลีน
คุณยายระวัง ช่วยยังไงดีนะ
ใหม่โฟร์โมสโอเมก้าสามหกเก้า Smart One Plus มี ดี เอช เอ สิบมิลลิกรัม สฟิงโกไมอีลิน และโอเมก้าสามหกเก้า
เฮลิคอปเตอร์รถน้ำ
ใหม่โฟร์โมสโอเมก้าสามหกเก้า Smart
สนับสนุนโดยมั่นใจผมมั่นใจถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี เอาละครับถ้าพูดถึงเรื่องของการทำน้ำมนต์เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเคยเห็นถ้าไปตามพิธีกรรมต่างๆ
เป็นสายมูเนี่ยก็คงจะต้องสนใจในอ่างน้ำมนต์นั่นแหละ
ก็หยดน้ำตาเทียนอะไรก็ว่าไป
เออ
แต่ที่จะได้ดูต่อจากนี้เป็นการทำน้ำมนต์ที่ดูแล้วโอ้โหแปลก